วันนี้จะมาสร้างโปรแกรมหาพื้นที่สี่เหลี่ยมกันนะครับ โอเคครับมาดูกันเลยครับ ว่าทำยังไง โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรามาหาพื้นที่สี่เหลี่ยมกันดูเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ